สวัสดีครับ พบกับเป้เช่นเคยวันนี้เป้จัดมาให้นะครับ รถนะครับรถเก๋งสวยๆสีแดงตัดดำนะครับชุดแต่งสีดำตัวรถสีแดงนะครับได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ได้รถออปชั่นคุ้มและครบและปีใหม่ไม่น้อยนะครับเป็นรถที่สวยไม่ควรพลาดเลยนะ คันนี้ 379,000 นะครับไม่ต้องซื้อ 700,000 800,000 นะครับป้ายแดงไม่เอานะครับวันนี้เราซื้อมือสองแต่สภาพเหมือนป้ายแดงนะครับ มีคนขาดทุนให้เราแล้วนะครับวันนี้เราซื้อไปคุ้มนะครับขาดทุนน้อยน่าใช้แบบนี้นะครับไมล์ 87,000 โลเท่านั้นนะครับ ไฟหน้าของเขาได้มานะครับดีไซน์มาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็นมันเรียกว่าเป็นตัวหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับสภาพเดิมกริบนะครับกระจังหน้ากันชนหน้านะครับเป็นสีดำเงา เมทัลลิกนะครับสภาพรถสวยเดิมเลยนะครับสีสันผิวพรรณนะครับฝากระโปรงเดิมๆสภาพนวลเนียนอ้อเลยนะครับเรียกว่าเนียนอ้อเลยนะ สภาพรถนะบอกเลยคันนี้บอกเลยว่าถูกโฉลกมากนะครับสวยจริงน่าใช้น่าสนใจนะครับ มาดูแม็กกับยางของเขานะครับยางดันลอบบอกเลยยางนี้ขึ้นชื่อนะครับแม็กก็เป็น two-tone ปัดเงาไม่พอได้ดิสเบรกมาด้วยนะครับไม่ใช่ดำนะได้ดิสเบรก ABS นะครับยางสภาพใหม่กริบเลยนะครับ ยางสภาพใหม่กริบนะครับแล้วก็ได้ยางเนี่ยปี 19 เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับอย่างนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่4เส้นเลยนะครับแถมยางนะครับ4เส้นนะครับซุ้มรับปล่องล้อสภาพเดิมนะครับนี่เดิมๆนะครับกริบๆเลยเนี่ยครับรถสภาพเดิมแบบนี้ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ ฟิล์มรอบคันติดมา พร้อมครบแล้วเรียบร้อยนะครับ กระจกก็เดิมด้วยคิ้วกันศาสตร์หล่อๆก็เสริมมาให้แล้วนะครับ กระจกมองข้างก็เป็นสีดำเมทัลลิกนะครับตัดกับตัวรถที่เป็นสีแดงนะครับหูจับเป็นโครเมียมนะครับดีไซน์งานด้านข้างบอกเลยว่ารถเนี่ยดีไซน์มาสวยจริงนะครับสภาพนี้บอกเลยว่าได้โฉมออกสปอร์ตสปอร์ตด้วยนะครับเห็นไหมเวลาตั้งนะครับมองจากด้านข้างไปดูสวยดูหล่อดูดีน่าใช้มากเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับรถเครื่องอีโคคาร์นะครับ 1,200 ซีซีนะครับ ตัวบอดี้ใหญ่เท่า Vios เลยนะครับสวยน่าใช้ออปชั่นได้มาแบบนี้คุ้มๆนะครับ <coughs> อ่ะมาดูจุดต่อไปนะครับ ระบบ auto alarm นะครับ Security ป้องกันการโจรกรรมก็มีให้ครบเช่นกันนะครับฟิล์มสภาพเดิมกริบนะครับรถเนี่ยสภาพเดิมเลยนะครับหลังคาต่างๆได้มาเดิมๆนะครับ เสาอากาศเป็นแบบ shark fin นะครับเป็นแบบใหม่แล้วนะครับเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ ไม่พอนะครับมาดูกันที่นะครับ แผ่นเพจหัวน็อตนะครับเป็นยังไงดูนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆนะครับแผ่นเพจสภาพเดิมนะเดือนมีนานะครับ แผ่นเพจผลิตปี 19 นะครับซีลเดิมฝาเดิมทั้งทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับเนี่ย รถต้องเดิมแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับซื้อไปสบายใจได้เลยนะครับได้รถสวยและเดิมนะครับไม่ต้องห่วงนะว่าซื้อไปมีของแถมหรือเปล่านะครับไม่มีให้นะครับเนี่ยเดิมๆแบบนี้ไม่เคยประสบอุบัติเหตุนะครับขอแกะดูหน่อยไม่รู้เป็นอาร์คเป็นยังไงนะครับ เดิมนะครับ เป็นอาร์คเดิมนะ โอ้สภาพสวยกริบเลยนะครับ สวยน่าสนใจน่าซื้อน่าใช้นะครับ ใครหาอยู่ทักมาได้โทรมาได้นะครับ 094 789 4848 นะครับ ด้านท้ายนะครับ สภาพเดิมนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับ แล้วไม่ลงไม่อาร์อย่างเงี้ยต้องอยู่เดิมแบบนี้นะครับ แล้วก็ ขอเก็บนิดนึงนะครับ เก็บงานนิดนึง เบาะด้านหลังนะครับ กว้างนั่งสบายนะครับ นั่งได้3คนนะครับ มีสายบงสาย belt ให้ครบทุกอย่างนะครับรถองค์ประกอบทุกอย่างใช้ได้ปกตินะครับ ใครหารถประหยัดคันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ในเรื่องการใช้งานนะครับขับคล่องตัวประหยัดน้ำมันดูแลรักษาง่ายๆ ค่า service ถูกนะครับ ระยะยาวบอกเลยว่า จะส่งต่อให้ลูกให้หลานก็ได้นะครับ เป็นรถที่อึดถึกทนนะครับ สวยน่าใช้นะครับ เป็นรถค่ายโตโยต้านะ และดูด้านท้ายของเขาดีไซน์มาให้สวยหรูเป็นไฟท้าย LED นะครับ เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมีมาให้ 2 จุดนะครับ ได้ตัว S Plus ด้วยนะครับ Yaris Ativ เครื่อง 1,200 นะครับ แล้วก็จะมีระบบไฟฟ้าเรียหมอกมาให้ไฟเบรกดวงที่ 3 เป็น LED นะครับ อยู่ตรงนี้ติดมาให้พร้อมครบเลยนะครับ รถนะครับได้รถที่ออปชั่นคุ้มและครบแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ ให้ดูจากด้านข้างนะ นี่นะครับ สีสันผิวพรรณสภาพเดิมนะครับ ได้สภาพเดิมเลยนะครับ ฟิล์มรอบคันเดิมๆไม่เสื่อมไม่เสียนะครับ มองจากด้านนอกไปภายในนะครับ ได้งานโทนสีดำนะครับหุ้มหนังตะเข็บแดงนะครับลำโพง4ดอกรอบคันดอกซีลไอ้ดอก6นิ้วนะครับ สภาพรถสวยกริบนะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ถ้าเป็นเบาะผ้าจะดูรักษายากกว่านะครับ และก็จะบอกว่าตรงนี้นะครับ มีพยงพยางให้ครบนะครับ โครงสร้างรถเดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับ เดิมๆสวยสมบูรณ์นะครับ สวยจริงนะครับรถสวยน่าใช้เลยนะครับ เป็นองค์ไปตาโครงสร้างรถสภาพเดิมกริบนะครับ สภาพเดิมกริบเลย เนี่ยครับถ้าเดิมแบบนี้นะครับ ซื้อได้นะครับ แต่ดูให้ครบก่อนนะ ผมจะพาดูทุกจุดนะครับ ตรงนี้ปุ่มนี้เป็น smart entry นะครับ กดล็อกรถได้นะครับ ใช้งานให้ถูกเนาะแล้วก็งานด้านในของเขานะครับ กระจกไฟฟ้า central lock นะครับ มีให้นะครับ ครบอยู่แล้วนะครับกุญแจเป็น keyless แบบนี้นะครับ มีล็อกเบรกล็อกคลัตช์ให้ด้วยนะครับเนี่ยล็อกเบรกล็อกคลัตช์อยู่ตรงนี้นะครับ มีมาให้แล้วนะ ติดมาให้แล้วนะครับ 2,000 3,000 กว่าบาทนะครับ Push start มีมาให้ traction control parking sonar ระบบช่วยเรียกว่าช่วยจอดเนาะ มีให้ครบเลยนะครับ และงานภายในดูนะครับนี่ได้เป็นเบาะหนัง bucket seat แบบนี้นะครับ งานหนังบอกเลยดูดีมากดูหรูดูแพง คุ้มราคาที่จ่ายนะครับ ราคาแค่ 379,000นะครับ ไม่ถึง 400,000นะครับ ได้รถสเปคนี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ 20 ถึง 23 กิโลลิตรนะครับ แล้วก็ลองเหยียบเบรกกด push start แป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บ จอตีเลขไมล์ตีแล้วนะครับ มาดูว่านะครับไมล์อย่างที่ผมบอกจริงไหมไมล์เท่าไหร่มาดูกัน ไมล์ 87,620 กิโลเมตรนะครับ สภาพรถนี้บอกเลยว่าสวยกริบและคุ้มนะครับบอกอัตราเฉลี่ยนะครับอัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยรวมนะครับระยะที่วิ่งได้บอกหมดเลยนะครับ ให้ออปชั่นมาคุ้มครบแบบนี้นะครับ รถสวยน่าสนใจนะครับเห็นไหมบอกอัตราการกินน้ำมันเป็นบาทด้วยนะครับนี่พอวิ่งไปแล้วกี่บาทนะครับ บอกหมดเลยนะครับ ได้รถสวยออปชั่นครบแบบนี้บอกเลยไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดนะ แล้วตรงจอตรงนี้นะครับมีจอทัชสกรีนให้นะครับทัชสกรีนแบบนี้ FM AM iPod iAuto Store เนี่ย AV ต่อได้หมดเลยนะครับแอปต่างๆมีให้หมดนะครับ สวยแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับ เข้าเกียร์ถอยให้ดูหน่อยปึ๊บ มีกล้อง ให้ครบนะครับมีกล้องถอยให้มีตาดวงที่3ให้ไม่ต้องห่วงเรื่องถอยนะครับมือใหม่มือเก่านะครับเอาใช้งานนะครับซื้อให้ลูกให้หลานนะครับมีกล้องแบบนี้บอกเลยถอยไม่ชนแน่นอนนะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับแอร์เป็นออโต้นะครับ แล้วก็จะบอกว่างานสีดำโทนสื่อสีน้ำเงินสวยจริงนะครับหัวเกียร์หุ้มหนังเกรดดีมากนะครับเกรด A พรีเมียมเลยสวยน่าใช้นะครับ พวงมาลัยก็เป็น full option ด้วยนะครับนี่ multifunction แบบ full option นะครับเพิ่มเสียงรับสายวางสายได้หมดเลยนะครับสวยออปชั่นให้มาครบแบบนี้นะครับ คราวนี้ไปดูกันที่นะครับจุดต่อไปก็คือนะครับไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ผมขอดูเอกสารนิดนึงนะ รถคันนี้มาจากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเป็นรถบ้านนะรถบ้านมือเดียวนะครับรถบ้านมือเดียวนะ รถบ้านมือเดียวนะครับเอ๊ะมันเห็นอะไรสักอย่างนะครับมันเห็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เป็นป้ายที่เคยเข้าศูนย์มานะครับเข้าศูนย์เขาต้องไปที่87392เห็นไหมครับนี่ป้ายเข้าศูนย์นะครับยังอยู่ด้วยนะครับเนี่ยครับถ้ารถมีการดูแลแบบนี้บอกเลยใช้ยาวๆนะครับได้ไม่น้อยคันนี้บอกเลยไม่ควรพลาดนะครับ สวยๆหล่อๆแดงๆแบบนี้อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ ไปดูจุดสุดท้ายที่ควรดูกันนะครับมี2จุดก็คือฝาท้ายเครื่องกับฝาหน้าเครื่องนะครับเอ๊ะคันนี้ผมบอกว่าเอ๊ะมีกล้องหน้าด้วยนะครับมีกล้องหน้าให้ด้วยนะครับโอเค โอ้คุ้มเลยนะครับใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับได้คุ้มเลยนะครับ สีแดง เป็นแดงเลือดออกเลือดหมูเลือดหมูนะไม่ใช่แดงเข้มนะครับ เปิดฝามานะบอกเลยสภาพเดิมนะครับสีเดิมโทนเดียวเลยนะครับเครื่องเดิมเดินง่ายปกตินะครับ ดูนะครับดูมอกโรงงานอยู่ครบนะครับนี่เดิมๆเห็นไหมเดิมๆเลยหัวน็อตเดิมทั้งหมดนะครับสภาพสวยกริบนะครับ เครื่องเดินอย่างเงี้ยปกตินะครับของเหลวเดี๋ยวไปเช็คให้นะครับเช็คให้ทุกจุดเลยนะครับเช็คให้นะนี่ เห็นไหม2ขีดปกตินะครับ เช็คให้หมดนะครับบอกเลยว่าซื้อไปสบายใจได้นะครับซื้อสดได้จะไฟแนนซ์ได้ใครสนใจทักมาได้โทรมาได้เลยขารับแรงต่างอยู่สภาพเดิมไม่ open arc นะครับนี่เดิมๆเลยนะครับลูกค้าผมนะครับดูคลิปจบนะส่วนใหญ่นะโอนมาจองเลยจองซื้อสดจองจากไฟแนนซ์นะครับเพราะทำสัญญาได้ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับหัวน็อตเดิมนะครับ นี่ซีลเดิมสภาพเดิมเลยนะครับ สภาพเดิมๆแบบนี้นะครับลูกกลมผมกิฟนะครับตรงปกแน่นอนการันตีให้เลยนะครับไม่เดิมไม่ดีไม่ขายนะครับบอกเลยรถต้องดีต้องเดิมด้วยเกรด A นะครับ เดี๋ยวนี้นะครับสื่อไวนะครับใครขายรถไม่ดีอะไรครับบอกเลยดังแน่นะครับผมก็เลยว่าผมจะไม่ทำแบบนั้นผมจะขายในรถเกรด A มาตรฐานแบบนี้เท่านั้นนะครับอ่ะจุดสุดท้ายที่ควรดูนะครับ ฝาท้ายเครื่องนะครับโดนชนมาหรือเปล่านะครับมาดูกัน เราต้องได้รถเดิมนะครับมาดูกันเลยนะครับมาดูกันนะครับสรุปสุดท้ายจุดนี้นะครับซีลเดิมนี่สวยกิ้งนะครับ หัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเลยนะครับนี่ เดิมๆสภาพเดิมเลยนะครับสภาพเดิมเลยนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆนะครับ เดิมๆนี่เดิมๆเห็นไหม สภาพรถเดิมๆกิ๊บๆแบบนี้นะครับ เป็นโอเปนอาร์ต่างๆนะครับได้มาเดิมแท้เลยนะครับ นี่ครับดูนะครับพวกซีลต่างๆนะครับชุดปะยางต่างๆอยู่ครบนะครับแต่ว่าเครื่องมือไม่แรงเดี๋ยวผมใส่ให้นะ นี่ครับตัวบอดี้ตัวถังไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่ตรงนี้ถ้าน้ำคงน้ำขังนะ ถอดลูกยางนี้ออกได้นะครับ แล้วก็ดูซีลต่างๆตัวบอดี้ตัวถังนะครับสภาพเดิม 1L 1R อยู่ครบนะครับซีลเดิมสวยสภาพกริบเลยโอเค สวยใช้ได้นะครับสวยใช้ได้เลยนะครับดูซ้ายดูขวา ก็เดิมนะครับสภาพรถเดิมๆเลยสรุปกันนะครับมากล้องถอยมีเห็นไหมมีให้ครบเลยเดิมแท้ป้ายแดงเลยนะครับ ใครสนใจนะครับคันนี้นะ ทักมาได้โทรมาได้นะครับได้ปีใหม่ไม่น้อยนะครับปีใหม่ไม่น้อยนะครับสภาพรถกริบเลยแกะกันดูทุกจุดแล้วนะครับทุกจุดทุกนูแล้วนะครับสภาพรถสวยเดิมเลยใครสนใจคันนี้ทักมาโทรมานะครับ 0947894848 นะครับ Toyota Yaris 1.2 ตัว S Plus Active คันนี้ยังโสดยังว่าง 379,000 เท่านั้นนะครับประหยัดน้ำมันออปชั่นครบนะครับกล้องหลังมีกล้องหน้ามีนะครับได้เบาะหนังด้วยไมล์น้อยอีกต่างหากนะครับ และได้แม็กเป็นปัดเงา two-tone ด้วยได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีมาให้เรียกว่าสวยครบเครื่องเลยคันนี้โคตรคุ้มนะครับแถมบัตรเติมน้ำมันไปอีก 1,000 บาทจัดมาได้เลยนะครับสนใจคันนี้โทรมา 0947894848 นะครับทำสัญญาได้ถึงหน้าบ้านซื้อสดได้จะเป็นได้สนใจทักมาโทรมาเลยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ คุ้มแน่นอนนะครับบอกเลยคุ้มที่สุดแล้วนะครับไมล์น้อยคันนี้มีคันเดียวนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ